ยินดีต้อนรับกลับสู่วงการรถกับ MVP Auto Upgrade วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความนิยมมากที่สุด Toyota Hilux Vigo TRD Sportivo และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นสีแดงดำที่ดูดุดัน เราจะพาคุณไปรู้จักตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ประสิทธิภาพการขับขี่ ภายในห้องโดยสาร จนถึงราคาครบทุกมิติ ถ้าคุณพร้อมแล้ว ก็ตามผมมาเลยครับเมื่อแรกเห็น Hilux Vigo TRD Sportivo สีแดงดำ คันนี้ก็แทบจะสะกดสายตาได้ทันที เส้นสายของตัวรถชวนให้ความรู้สึกสปอร์ตและทรงพลัง กระจังหน้าและกันชนออกแบบใหม่ เป็นสไตล์ที่ดูแข็งแรงพร้อมไฟหน้าและที่ทันสมัย ตัดกับโทนสีดำได้อย่างลงตัว ส่วนด้านข้าง ตัวรถดูทรงพลังด้วยซุ้มล้อที่ชัดเจน พร้อมล้อแม็กซ์สไตล์สปอร์ตที่เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ ด้านท้ายก็ไม่น้อยหน้าฝาท้ายมีโลโก้ TRD Sportivo พร้อมกันชนหลังที่ดูแข็งแรงและใช้งานได้จริง ภาพรวมภายนอกของรถไม่ใช่แค่เรื่องความสวย แต่บ่งบอกถึงพละกำลังและความพร้อมสำหรับทุกสภาพถนนพอพูดถึงสมรรถนะ Hilux Vigo TRD Sportivo ก็เป็นจุดที่รถรุ่นนี้ได้เปรียบจริงๆ ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ที่ส่งพลัง พร้อมทั้งช่วงล่างที่เซตมาให้แม่นยำ ไม่ว่าจะขับในเมือง ขึ้นทางด่วน หรือวิ่งบนถนนขรุขระก็ให้ความนุ่มนวลและมั่นคง การเร่งออกตัวไหลลื่น และการควบคุมรถให้ความรู้สึกมั่นใจอย่างที่ควรจะเป็นสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่ นอกจากนี้ การขับบนทางเรียบหรือทางสมบุกสมบันก็ยังสามารถรักษาแรงยึดเกาะและความมั่นคงได้ดี ซึ่งพูดได้ว่า Hilux รุ่นนี้ทั้งตอบโจทย์สายชอบลุยและคนที่ใช้ในชีวิตประจำวันพอเข้ามาในห้องโดยสาร ภายในของ Hilux Vigo TRD Sportivo เป็นเรื่องที่หลายคนอาจไม่คาดหวัง แต่กลับให้ความสะดวกสบายและความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งรองรับสรีระ มีวัสดุที่ให้สัมผัสพรีเมียม และการตกแต่งภายในรวมถึงโทนสีดำสลับแดง สอดคล้องกับภายนอกอย่างลงตัว แผงหน้าปัดถูกออกแบบให้เป็นมิตรกับผู้ขับ ใช้งานควบคุมต่างคอได้ง่าย ระบบอินโฟเทนเมนต์ทันสมัย มีหน้าจอสัมผัส เชื่อมต่อบลูทูธ และรองรับสมาร์ทโฟน ทำให้ไม่ขาดการเชื่อมต่อแม้เดินทางไกล ห้องโดยสารกว้างขวางโดยเฉพาะพื้นที่วางขาด้านหลัง และมีช่องเก็บของหลายจุด ทำให้จัดระเบียบของใช้ได้ง่ายสิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือเรื่องความปลอดภัย Hilux Vigo TRD Sportivo มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบเบรก ABS พร้อมแมประบบควบคุมเสถียรภาพ และเซ็นเซอร์ถอยหลัง สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณมั่นใจได้ไม่ว่าในเมืองที่รถติด หรือขับขึ้นเขา ลุยทางขรุขระมองเรื่องราคา Hilux Vigo TRD Sportivo จัดว่าเป็นรถกระบะระดับพรีเมียม ราคาสะท้อนถึงคุณค่าที่ให้ไป กับสมรรถนะ การออกแบบ และฟีเจอร์ต่างๆ มันอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกที่สุดในตลาด แต่เมื่อเทียบกับคุณภาพ ความทนทาน และมูลค่าขายต่อของรถโตโยต้าแล้วถือว่าสมเหตุสมผล โดยเฉพาะสำหรับคนที่จริงจังเรื่องรถกระบะอย่างแท้จริงสิ่งที่ทำให้ Hilux Vigo TRD Sportivo รุ่นนี้โดดเด่นกว่าก็เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวของสไตล์ สมรรถนะ และการใช้งานจริง แพ็กเกจ TRD Sportivo เติมความดุดันและความสปอร์ตโดยไม่ลดทอนความใช้งานจริง ซึ่งเป็นจุดแข็งของซีรีส์ Hilux อยู่แล้ว ถ้าคุณต้องการรถที่ใช้งานได้ทั้งวันทำงาน วันเดินทางสุดสัปดาห์ หรือลุยออฟโรด ได้ในคันเดียว รถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์สรุปเลยว่า Hilux Vigo TRD Sportivo สีแดงดำ คือรถกระบะที่ครบเครื่อง เหมาะกับสายที่ต้องการความพรีเมียมทั้งเรื่องดีไซน์ แรงขับ ความสะดวกสบาย และความปลอดภัย ในราคาที่สมเหตุสมผล ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ คันนี้ควรอยู่ในลิสต์แรกของคุณอย่างแน่นอนขอบคุณที่รับชมรีวิวในวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อน และกดติดตาม MVP Auto Upgrade สำหรับคอนเทนต์รีวิวรถแบบเจาะลึกกันต่อในอนาคต คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับ Hilux TRD Sportivo และอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนต่อ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ